ดีงั้นเหรอ มันหมายถึงรางวัลภารกิจมากขึ้น นั่นไม่ใช่ข่าวดีหรอกเหรอ ภารกิจใหม่วายร้ายวันคริสเชอร์ วัตถุประสงค์กำจัดภัยคุกคามจากเวสซิตี้และเขตชานเมืองฝั่งตะวันตก คะแนนสะสม 120 เอ๊ะ อ้อหอ เป็นอะไรไปงั้นเหรอ เพื่อนใหม่ของเธอทิ้งเธอแล้วงั้นสินะ ไม่นะ นี่เป็นความเข้าใจผิด ฉันมีแผนนะ อย่า ได้โปรด แผนงั้นเหรอ แผนของเธอเกือบที่จะฆ่าฉันแล้ว ฆ่ามันซะ แม้ว่าภารกิจนี้จะไม่สมบูรณ์แบบ แต่เราก็ยังต้องเลี้ยงเจ้าหัวโล้นและอีตัวนั่นไว้ อะไรกัน อยากจะพา แกกลับมาใช้วิธีเดิมๆอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เธอจะเสียใจเรื่องอะไร เธอไม่ควรมีชีวิตอยู่ได้นานขนาดนี้เลยด้วยซ้ำ อย่าไว้ใจเขา ครั้งล่าสุดที่ฉันได้รับบาดเจ็บ เขาก็ฆ่าไอ้หัวโล้น เขาทำแบบนี้เพื่ออยู่ในตำแหน่งที่มีประโยชน์มากที่สุด เขาจะทรยศเธอด้วย อะไรนะ เฮ้ย ตอนนี้ฉันได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน นายอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งกว่าแล้ว อย่าฆ่าฉันเลย ฆ่าเธอแทน นางนั่น เราอยู่ในความวุ่นวายนี้ก็เพราะเธอ อะไรนะ เธอกล้าเรียกคนอื่นว่านางนั่นงั้นเหรอ เธอก็เหมือนกันนั่นแหละ พอแล้ว พวกเราต่างรู้ดีว่าเป็นคนประเภทไหน ไม่มีเหตุผลที่จะยกโทษกันและกัน แต่คำแนะนำของเธอมันไม่แย่เลยนะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ เราอยู่ด้วยกันมาตั้งนาน มีความรู้สึกบางอย่างใช่ไหมล่ะ ฉันก็ไม่ได้แย่ไปกว่าเธอหรอกนะ ฉันสามารถทำทุกอย่างที่เธอทำได้ แต่ว่านะ แย่จัง สุภาพบุรุษชอบสาวผมบลอนและผมแดง บาดแผลของเธอ แขนข้างหนึ่งและขาข้างหนึ่งก็เพียงพอต่อการฟื้นตัวแล้ว ส่วนที่เหลือเป็นของฉัน โอเค พวกกินเนื้อคนจากเขตชานเมืองตะวันตกงั้นเหรอ ใช่แล้ว คนหนึ่งเป็นผู้หญิงผมแดง ปลอมตัวเป็นมนุษย์ธรรมดา และฆ่าพวกเราไปหลายคนด้วย หลีเฉิง นายรู้เรื่องพวกกินเนื้อคนใช่ไหม รู้จักพวกเขาไหม เอ้ย ฉันเคยเป็นหนึ่งในนั้น แม้ว่าอาจจะไม่ได้กลายพันธุ์มากเท่าคนอื่นๆ แต่ฉันก็มีไอเดียที่ดี ว่าพวกเขาเป็นยังไงบ้าง การกินเนื้อคน ทำให้เราค่อยๆ สูญเสียความยับยั้งชั่งใจในฐานะมนุษย์ไป เห็นแก่ตัวสุดๆ คับแคบ โกรธง่าย ตามใจตัวเอง ตะกละกระหายเลือด ใช่แล้วล่ะ ฟังดูเหมือนกับพวกตัวประหลาดอันตราย ในที่สุดฉันจะไปที่เขตชานเมืองด้านตะวันตก แต่ตอนนี้ฉันมีเรื่องเร่งด่วนอื่นๆที่ต้องทำ หลีเฉิง รับหน้าที่ดูแลโรงงานเหล็กอย่างเข้มงวด หากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่อาจควบคุมได้ ให้รายงานผ่านวิทยุทันที เข้าใจแล้ว 2 เดือนต่อมา เราจะทำยังไง เราควรย้ายที่อยู่ไหมเสียงประหลาดแบบนั้นมันมาทุกคืนเลย และดังเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ ใครจะรู้ว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดแบบไหน รีบตัดสินใจด่วน หากยังชักช้าต่อไป เราคงได้ตายห่ากันหมดแน่ เตรียมอาหารและสิ่งของจำเป็นให้พร้อม เราจะย้ายออกไป เราต้องไปตอนกลางคืนเหรอ ถ้าสิ่งนั้นเจอเราขึ้นมาจะทำยังไง สิ่งมีชีวิตจากพืชจะเคลื่อนไหวมากขึ้นในระหว่างวัน นายต้องการที่จะถูกพวกมันฉีกเป็นชิ้นชิ้นชิ้นอย่างนั้นเหรอ ระวัง พวกมันมาแล้ว บ้าเอ้ย เสียงดังสนั่นกลบเสียงของต้นไม้จนแทบไม่ได้ยินเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกมันอยู่ใกล้ขนาดนั้น อึกเออสวยรวย อึกแย่แล้ว พวกเราโดนแล้ว บ้าเอ้ย นี่มันเป็นกับดัก เราโดนล้อมแล้ว มีหน้าออกมาตอนกลางคืนเลย ตรงนั้นแล้ว เหลือทางเดียวเท่านั้น มุ่งหน้าพี่ยังมีเสียง ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจากตรงนั้น นายบ้าไปแล้วเหรอ พวกเราตายกันหมดอยู่แล้ว เสียงดูก็ได้ บางทีมันอาจจะไม่ใช่สัตว์ประหลาด บางทีอาจจะเป็นทหาร วิ่งต่อไปไม่ไหวแล้ว เอ๊ะ นั่นอะไรนะ ระวัง ต้นไม้ล้มแล้ว ทำไมต้นไม้ใหญ่นั่นมันถึงล้มล่ะ มีสัตว์ประหลาดแบบไหนกันที่สามารถล้มต้นไม้ใหญ่ขนาดนั้นได้ เบาๆหน่อย เอ๊ะ นั่นคนนี่นะ มีคนกำลังตัดต้นไม้ละ เดี๋ยวก่อน ผู้ชายคนนั้นคือ ชิงไค ชิงไค อ๋อเดี๋ยวก่อนสิ นี่นายกำลังทำบ้าอะไรนะ อาเหลียง นายยังไม่ตายงั้นเหรอ แต่ว่าสถานการณ์ของพวกนายเป็นยังไงบ้าง อ๋อ เราได้รับการช่วยเหลือแล้วเหรอ ตอนนี้เราอาศัยอยู่ในเมืองเอ็มซิตี้แล้ว บ้าเอ้ย มันมากันอีกแล้ว เร็วเข้า วิ่ง พวกพืชนั่นมันกำลังตามทันแล้ว ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ เป็นแค่พวกคลั่งต้นไม้เท่านั้นแหละ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร รายงานสถิติการเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตจากพืชของหน่วยที่2ซ้ำหน่วยที่2เผชิญหน้ากับสัตว์พืช หอ แค่พืชกลุ่มหนึ่งงั้นเหรอ ทราบแล้ว เดี๋ยวเข้าไป ทุกคนอยู่ข้างหลังพวกเราไว้ นั่นไง หน่วยกำจัดพวกพืชมาแล้ว นั่นมันบ้าอะไรวะนั่นนะ Holy shit พูดจริงๆนะ นี่พวกเราแทบไม่ต้องทำอะไร เพื่อจัดการกับพวกนั้นเลยนี่นะ นี่พวกนายได้รวบรวมคนแข็งแกร่งขนาดนี้ ทำได้ยังไง ก็นะ ต้องขอบคุณหัวหน้าเซียวหยงที่ช่วยพวกเราไว้แหละ นั่น พวกมันมาอีกแล้ว ไม่ต้องกังวลนะ พวกเขาไม่ใช่สัตว์ประหลาดหรอก พวกเขามาที่นี่เพื่อปกป้องเรา พวกเราขาดคน รีบมาเถอะ ฉันจะพานายไปพบหัวหน้าเซียวหยง ที่นี่คือแปลงเกษตรของพวกเรา ตอนนี้กำลังทำการวิจัยเกี่ยวกับพืชพวกนั้นอยู่ นายบอกฉันว่าพวกนายกำลังทำฟาร์มในป่าที่เต็มไปด้วยพืชสัตว์ประหลาดงั้นเหรอ ก็นะ อ่ะ ดูนี่สิ เอ๊ะ นี่มัน นี่เป็นเชี่ยอะไรวะเนี่ย ใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นๆ ไอ้นั่นมันคืออะไรเนอะ พวกมันยังเป็นสิ่งมีชีวิตจากพืชธรรมชาตินะเช่นเดียวกับสัตว์ประหลาดที่เราเพิ่งเผาไปเลย นายฝึกสัตว์จำพวกพืชได้งั้นเหรอ พืชชนิดนี้ให้ผลผลิตที่สูงและเก็บเกี่ยวได้ง่าย ถือเป็นผลพืชที่ดีเยี่ยมจริงๆเลยล่ะนะ นี่พวกนายทำข้อตกลงกับสวรรค์หรืออะไรเนี่ย ก็นะ ที่ทำได้ขนาดนี้ก็ขอขอบคุณหัวหน้าเซียวหยงเป็นอย่างมากเลยล่ะ คุณสมบัติของพืชสามารถเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการ ฉันไม่เคยฝันเลยว่าสิ่งแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ ถ้ามีอะไรที่ศาสตราจารย์ต้องการแจ้งให้ผมทราบได้เลยนะครับ ไม่หรอกไม่หรอก ที่นี่มันสมบูรณ์แบบสำหรับการเก็บเกี่ยวแล้วละ ดี การยึดครองกำลังดำเนินไปอย่างราบรื่น หากมีสิ่งชีวิตจากพืชรุกราน หลีเฉิงสามารถจัดการมันได้ ถึงเวลาที่จะต้องไปจัดการกับไอ้พวกกินเนื้อคนในแถบตะวันตกแล้ว ณ ที่เมืองเอ็ม แถบตะวันตก มีคนกำลังตามพวกเรามา พวกมันแข็งแกร่งใช้ได้เลย ใช่แล้วล่ะ ฉันสัมผัสได้ ความแข็งแกร่งของพวกเขาเทียบเคียงได้กับทีมของจางฉีเลย แล้วพวกเราจะทำยังไงดี อะไรอีกล่ะ เลี้ยงพวกมันซะสิ มาแล้วโอกาสมาแล้ว นี่คือโอกาสที่สมบูรณ์แบบ เดี๋ยวก่อน อะไรเล่า เราจะเสียโอกาสนะ มีคนทำแทนพวกเราแล้วล่ะ โอ้โห หนุ่มน้อย หลงทางเหรอจ๊ะ ไม่ให้พี่สาวปลอบใจไหมล่ะ นี่อาจจะเป็นการจับปลาคุณภาพชั้นยอด ที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้ใครที่รับชมอยู่ ใครที่ชอบเรื่องนี้มากๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้พากย์มังงะเรื่องนี้ต่อไป และก็แปลมังงะเรื่องนี้ต่อไปนั่นเองนะครับที่สำคัญใครที่อยากสนับสนุนคนทำนะก็ใต้ description เลยนะครับช่องทางการสนับสนุนของเขานั่นเองนะครับเอาละเป็นไงบ้างสำหรับตอนนี้เนี่ยพระเอกเราก็ได้ดำเนินการ ขยายชุมชนของตัวเองนะครับก็ตอนต่อไปนะครับพระเอกเราก็จะ เข้าเมืองเอ็มทางใต้นะครับ เพื่อไปจัดการกับไอ้พวกที่มันกินคนนั่นเองนะครับกับพวกกลายพันธุ์ทั้งหลายแหล่นั่นแหละ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็รอรับชมในตอนที่56ในตอนต่อไปเลยนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาแล้วเจอกันในคลิปหน้าผมจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับกดไลค์ผมเยอะๆด้วยคลิปนี้ขอสัก 500-600 ไลค์นั่นเองนะครับบ๊ายบาย